วิตและไม่มีชีวิต และก็ปัจจัยในการดำรงชีวิต นะคะ ปัจจัยของพืช นะคะ ปัจจัยของพืช ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้พืชต้องอาศัยอะไรบ้าง วันนี้เราจะทำแบบทดสอบ นักเรียนเปิดไปหน้าห้าสิบนะคะ หน้าห้าสิบ เราทำแบบทดสอบการเรามาดูนะคะ ให้นักเรียนระบายนะคะ ระบายโดยการฝนข้อที่ถูกที่สุด หน้าคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งเลย นักเรียนดูใน point พอดูเสร็จอ่านจบปุ๊บ นักเรียนไปไปฝนลงในคำตอบที่ถูก อ่านักเรียนลองอ่านพร้อมกันสิลูกหนึ่งสองคุณครูต้องสรุปก่อนไหมว่าปัจจัยของปัจจัยอะไรที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโต นักเรียนวันนั้นเราสรุปไปตั้งแต่ต้น แล้วครูก็ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกมีห้าอย่าง ถ้าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งพืชก็จะไม่ดำรงชีวิตอยู่ได้ และพืชก็จะไม่มีการเจริญเติบโต ถ้าขาดปัจจัยทั้งห้าอย่าง ปัจจัยทั้งห้าอย่างนั้นมีอะไรบ้าง นะคะ เราควรรู้นะคะทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่ง การงอกของเมล็ดนะคะ การงอกของเมล็ด พืชเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องอาศัยอะไร สมมติเราเมล็ดไปเพาะเห็นไหมเมล็ดถั่วเขียว นักเรียนคิดว่าปัจจัยไหนที่เราไม่จำเป็นเลยในสามอย่างนี้ ข้อหนึ่งน้ำข้อสองแสงข้อสามอากาศ นักเรียนคิดว่าอะไรที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่ไม่จำเป็นหมายถึงว่าเราไม่มีก็ได้แต่มันสามารถงอกขึ้นมาได้อะค่ะ โดยต้องไม่อาศัยไม่ต้องอาศัยได้อะ มีตัวไหนบ้างมีน้ำมีแสงมีอากาศ นักเรียนคิดว่าตัวไหนคะ ที่เราไม่ต้องอาศัยก็ได้แต่มันก็สามารถงอกขึ้นมาได้ ใครรู้คำตอบแล้ว การงอกของเมล็ดพืชเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งใด นักเรียนดูที่ไม่ต้องใช้ก็ได้ มันก็สามารถที่จะงอก นักเรียนลองสังเกตอะไรคะ ถั่วเขียวนักเรียนอะ นักเรียนปลูกที่ไหนล่ะถั่วเขียว นักเรียนว่าอะไรที่ไม่จำเป็น หรือไม่ต้องอาศัยก็ได้ คืออะไร ฮะ เอาตอบค่ะ คืออะไรคะ อันนี้ไม่สอบ อันนี้เป็นการทด ทดสอบท้ายบทนะคะ ที่เราเรียนมาแล้ว นักเรียนคิดว่าข้อไหนลูก หายเงียบไปหมดเลยอ่ะ
สอง
คืออะไรล่ะคะที่เรา
สองครับ
คิดว่าไม่ใช้ก็มันสามารถงอกขึ้นมาได้
แสงครับ
แส ง
แสงครับ
ใช่ค่ะแสง
แสง แสง แสง
ค่ะแสงนะคะ เมล็ดขาดน้ำก็ไม่ได้ขาดอากาศก็ไม่ได้แต่ถ้าไม่มีแสงมันก็งอกได้นักเรียนเห็นไหมเมล็ดถั่วเขียวเราปลูกในบ้าน โดยที่มันไม่โดนแสงเลยแต่มันก็สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้ ถามว่าเราไม่เราไม่ต้องอาศัยก็ได้บางชนิดนะคะเพราะนั้นสิ่งที่ถูกต้องคือการงอกของเมล็ดพืชเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องอาศัยอะไรแสงนะคะถูกต้อง
อาศัยแส ง
ถูกต้องค่ะของนักเรียนนักเรียนต้องนักเรียนต้องระบายก่อนคุณครูเฉลยนะจะได้รู้ว่านักเรียนมีความรู้แค่ไหนเรียนไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สอง อ่าดูข้อที่สองนักเรียนดูในตารางนี้ก่อนและถึงจะตอบข้อที่สองได้ นักดูดูดูตารางการทดลองปลูกถั่วเขียวในกระป๋องที่มีดินชนิดเดียวกัน ปริมาณดินเท่ากันในกระป๋อง สามใบเราปลูกไว้สามใบโดยแต่ละกระป๋องได้รับสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันปรากฏผลดังนี้เรามาดูนะคะ ตอบคำถามข้อสองถึงข้อห้าเลยในตารางเนี้ยนักเรียนสามารถเอาตารางนี้ไปตอบคำถามข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านะคะสี่ข้อด้วยกัน นักเรียนดูกระป๋อง A นะคะดูกระป๋อง A ก่อนสิ่งแวดล้อมของกระป๋อง A ก็คือมีแสงมีน้ำมีอากาศ ทำให้พืชนั้นมีการเจริญเติบโตก็คือใบสีเขียวขนาดใหญ่ ลำต้นแข็งแรงตั้ง ตรงทุกต้นเจริญดีเท่ากันนี่คือกระป๋องที่กระป๋อง A ต่อไปมาดูกระป๋อง E อยู่ในสิ่งแวดล้อมอะไรคือมีน้ำแต่ไม่มีแสงมีอากาศ นะคะ นี่คือกระป๋อง A สิ่งแวดล้อมของกระป๋อง B เมื่อมันไม่มีแสงมาดูมันจะเกิดอะไรขึ้นในการเจริญเติบโตคือใบสีเหลืองเล็กลำต้นสีขาวและสูงมากนะคะเพราะมันผอมไหมคะมันไม่ได้รับแสงมันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ใบก็เลยสีเหลืองเพราะการเจริญเติบโตของมันดูสิคะมันมีความแข็งแรงไหมต่อไปมาดูกระป๋อง C สิ่งแวดล้อมของกระป๋อง C ก็คือไม่มีน้ำมีแสงมีอากาศ แต่การเจริญเติบโตของใบ C ก็คือใบสีเขียวเพราะมันโดนแสงลำต้นแข็งแรงนะคะเพราะได้รับ นาอ่ะเพราะได้รับอากาศ ในระยะแรกนะคะมันก็แข็งแรงดีต่อไปต่อไปเรื่อยๆใบและลำต้นก็เหี่ยวและก็ตาย นี่คือ เขาเปรียบเทียบการเพาะ ต้นถั่ว ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันทั้งสามกระป๋องนักเรียนดูตารางนี้นะคะแล้วไปตอบคำถามข้อที่สองกันค่ะ เรามาดูข้อสองอ่านพร้อมกันค่ะ เอาหนึ่งถั่วกระป๋องใด อ่านเอง
ล้อม
ได้รับสิ่งแวดล้อมดีที่สุดในการเจริญเติบโต
การเจริญเติบโต
เมื่อกี้นักเรียนดูไปแล้วกระป๋องไหนได้รับการเจริญเติบโตดีที่สุดในสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดคือกระป๋อง
ที่หนึ่ง
กระป๋องไหนล่ะคะ
เอกระป๋องเอ กระป๋องเอ
กระป๋ อง เอค่ะ
เอ
กระป๋อง
ทุกอย่าง
เอค่ะ
ได้รับน้ำได้รับอากาศได้รับแสงก็เลยทำให้มันมีการเจริญเติบโต ลำต้นแข็งแรงนะคะต้นต้นที่กระป๋อง เอ ถูกต้องเลยเอาต่อไปข้อที่สามเอาตารางนั้นมาตอบคำถามอีก อ่าข้อที่สาม การสรุปผลอ่านค่ะการสรุปผลการทดลองว่าน้ำมีผลต่อ
น้ำมีผลต่อการเจริญเติบโต
การเติบโต ของต้นถั่ว นักเรียนควร
นักเรียนควรเปรียบเทียบผลการ
เทียบ ผลการเจริญเติบโตของต้นถั่ว
เติบโตของต้นถั่ว
ระหว่างกระป๋องใดกับกระป๋องใด
ระหว่างกระป๋องใด กับกระป๋องใด
เราเปรียบเทียบกับกระป๋องไหนดีคะ อ้าว A กับ B เปรียบเทียบได้ไหม สรุปผลการทดลองน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโต ของต้นถั่ว
เอกับ
นักเรียนคิดว่าเอาต้นไหนกับต้นไหนล่ะคะ มาเปรียบเทียบกัน
เอกับบี
ต้นเอ
เอ
ใช่
กับบี
กับบี
กระป๋อง B เพราะว่าได้รับน้ำก็ถามว่าทดลองว่าน้ำมีผลต่อการเห็นไหมก็ถามน้ำเพราะเราต้องดูว่ากระป๋อง A ก็ใช้น้ำกระป๋อง B ก็ใช้น้ำใช่ไหมคะส่วนกระป๋อง C ไม่ได้มีน้ำ นะคะเพราะเราต้องดูกระป๋อง A เปรียบเทียบ A กับ B ถูกต้องเลยก็ ข้อไหนคะ A กับ B ข้อ หนึ่ง นะคะอุ้ย A กับ B เหรอต้อง A กับ
ข้อหนึ่ง
B ข้อนี้เขาเฉลยผิดนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติบโตของต้นถั่วระหว่างกระป๋องใดกับกระป๋องใด นักเรียนควรเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของถั่วระหว่างกระป๋องใดกับกระป๋องใด การสรุปผลการทดลองว่าน้ำมีผลต่อการอ๋อ ก็ต้องเอาเปรียบเทียบกับกระป๋องที่มีน้ำกับกระป๋องที่ไม่มี น้ำเพราะฉะนั้นต้นไหนกับต้นไหนคะ
เอกับซี
เออต้อง A กับ C นะคะต้น A มีน้ำต้น C นั้นไม่ใช้น้ำนะคะมีแต่ แสงกับอากาศ นะ เพราะฉะนั้น A กับ B มันมีน้ำเราไม่ต้องเปรียบเทียบเพราะน้ำมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วเราไม่ต้องเราเปรียบเทียบไม่ได้หรอกเพราะมันเหมือนกันอย่างเนี้ยแต่พอมาต้น A กระป๋อง A มีน้ำกระป๋อง C ไม่มีน้ำอ่ะเราก็เปรียบเทียบกับกระป๋องที่ไม่มีน้ำนะคะเอาต่อไปมาดูข้อที่ สี่ อ่ะเราตอบข้อที่สี่นะคะ การสรุปผลการทดลองว่าแสงอ่ะที่ก็แสงมาพูดอีกแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่ว นักเรียนควรเปรียบเทียบผลการเจริญเติบโตของต้นถั่วระหว่างกระป๋องใดกับกระป๋องใดคะต้นถั่ว ในเรื่องแสง
เอกับบี
เอากระป๋อง A มีแสงกระป๋อง B มีแสงไหม
ไม่มี
ไม่มีกระป๋อง C มีไหม
มี
มีเพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบกระป๋องไหนกับกระป๋องไหนคะ
เอกับบ
กับ
ี
A กับอะไร
เอกับบี
เอกับบี
A กับอะไร
เอกับบี
A กับอะไร เรื่องแสงเรื่อง
เอ กับ
เอ
แสง
บี
กับบี
A กับ C นะคะเพราะว่า A มันมีแสงมันก็เจริญเติบโตดีตามปกติแต่ C นั้นไม่ได้รับแสงน้องต้องดูในตารางลูกดูในตารางนั้นแล้วมาตอบคำถามน้องดูสิตาราง A มีน้ำมีแสงมีอากาศตารางป๋อง B ป๋อง B มีน้ำไม่มีแสงมีอากาศป๋อง C ไม่มีน้ำมีแสงมีอากาศเพราะเราต้องเปรียบเทียบกับ A กับ C นะคะคือกระป๋องที่มีแสงและกระป๋องที่ไม่มีแสงเพราะนั้นก็ที่ถูกก็คือข้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกคุณครูสับสนนะตอนนี้
เอ
เดี๋ยว
กับบ
เออ A กับ
ี
B เออเก่งมาก A กับ B นะคะถูกต้องอ่าคุณครูมั่วตัวกับสรุปผลการทดลองว่าแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วเพราะนั้นต้นไหนที่ได้รับแสงมันก็จะมีการเจริญเติบโตถูกไหมคะเพราะแสงก็คืออันที่มีแสงก็จะมีการเจริญเติบโตเพราะ A ก็แสง B ก็แสงนะคะเพราะนั้นเราสามารถเปรียบเทียบ A กับ B ได้นะคะโอเคต่อไปข้อที่ห้าสรุปผลการทดลองนี้ได้ว่าอย่างไรเราสรุปแล้วหนึ่งน้ำและอากาศเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วน้ำกับอากาศสองอย่างใช่ไหมที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตข้อนี้ถูกไหมคะน้ำและอากาศเป็นปัจจัยจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วถูกไหมคะในนั้นมีอะไรนักเรียนดูตารางเดี๋ยวมีอะไรบ้างตาราง A มีอะไรบ้างคะตารางในกระป๋อง A อ่ะ
น้ำแสงอากา
น้
เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็บอกว่าผลการสรุปคือน้ำและอากาศเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วข้อนี้ถูกไหม
ศ
น้ำกับอากาศ
ำไม่ถูก
ไม่ถูก
ไม่ ถู
ต่อไปข้อที่สองแสงและอากาศเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วแสงกับอากาศถูกไหมคะที่เป็นผลเป็นปัจจัย
ก ไม่ ถู
ไม่ถูกต้องมีทั้งอะไรคะต้องมีทั้ง
ก
น้ำ
น้ำ
น้ำแสงอากาศ
แสง
ใช่ต้องมีสามอย่างครบเลยคือน้ำแสงและอากาศอันนี้คือผลการทดลองในตารางนะคะทั้งสามอย่างต้องเป็นปัจจัย ต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วเพราะข้อที่ถูกคือข้อ สาม
น้
เอาต่อไปทีนี้เรามาดูข้อที่หก อ่าดูข้อหกอ่าน้องดูเอง ปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยในการดำรงชีวิตของพืชคือข้อใดเอาดูเอาเอง ปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยในการดำรงชีวิตของพืชคือข้อใด น้องดูว่าตัวไหนที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของพืชข้อนั้นคือถูกต้องนะคะ เอาใครรู้คำตอบแล้วยกมือ ใครได้คำตอบแล้วตอบข้อไหนคะข้อนี้
ำข้อหนึ่งตอบข้อหนึ่ง
หนึ่ง
ปัจจัยอะไรคะที่สามารถช่วยดำรงชีวิตของพืชได้
น้ำ
หนึ่ง
น้ำแสงอากา
น้ำ แส
ศ
งอากาศถูกต้องนะคะน้ำแสงอากาศคือปัจจัยที่ทำให้พืชดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เอาต่อไปมาดูข้อที่เจ็ดอ่ะน้องดูตัวนี้ก่อนข้อที่เจ็ด ข้อใดแสดงลำดับการเจริญเติบโตของต้นถั่วที่ถูกต้องอ่ะเริ่มจากตัวไหนน้องดูซิ ดูเลยลำดับหนึ่งสองสามสี่อันไหนที่เรียงลำดับถูกต้องข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้างบนนั้นเป็นลำดับอันดับไหนมาก่อนเวลานักเรียนเพาะถั่วเขียวอันไหนที่มันเรียงตามลำดับการเจริญเติบโตได้ถูกต้อง นักเรียนดูดีๆนะ เวลานักเรียนเพาะถั่วเขียวนักเรียนสังเกตไหมนักเรียนเพาะด้วยอะไรก่อน และต่อไปมันจะเป็นยังไงขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามมันจะเป็นยังไงขั้นตอนที่สี่มัน
ข้อสองค่ะ
อ่าใครตอบข้อสองคะ อ่าเริ่มจากอะไรลูกเวลาเราเพาะเมล็ดถั่ว เริ่มจากเมล็ดก่อนใช่ไหมคะ พอเราเพาะเมล็ด นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเมล็ดเปล่าๆ เมล็ดที่สองพอมันโดนน้ำปุ๊บ เปลือกของมันก็เป็นไงคะ เปื่อย พอเปลือกเปื่อยสารอาหารในเมล็ด มันมีอาหารอยู่ในเมล็ดก็ละลาย พอละลายมันก็เริ่มออกหน่อเห็นไหมข้อที่สองมันเริ่มออกหน่อ พอออกหน่อมันก็ยาวลงไปในดินยังไม่ออกรากนะคะ มันเริ่มแตกใบออกมา นี่ยังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะลำดับที่สามพอลำดับที่สี่มันเริ่มมีอะไรแล้วคะ
รา
รากเออ
ค่ะ
นั่นแหละ นี่คือลำดับการเจริญเติบโตของการปลูกต้นถั่วที่เราปลูกวันนั้นนะคะ ข้อที่ถูกที่สุดคือข้อสองนะคะ
สอ ง
เก่งค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดแล้วข้อที่แปด มาดูข้อที่แปดกัน ข้อที่แปดก็ถามว่าส่วนประกอบของเมล็ด พืชข้อใด อ่านด้วยลูก เดี๋ยวเราสอบวิทย์อาทิตย์หน้านะลูก อาทิตย์หน้าเราสอบวิทย์หมดเลย อาทิตย์นี้สอบภาษาไทยให้หมด อาทิตย์หน้าเราก็สอบวิทยาศาสตร์
ส่วนประกอบของเมล็ดพืช
ส่วนประกอบของเมล็ดพืชข้อใด ช่วยป้องกันอันตรายให้กับเมล็ด เออ ส่วนไหนเอ่ย นักเรียนดูสิมันมีอะไร
เปลือกหุ้มเมล็ด
โอ้ เก่งจังเลยเห็นไหมมันมีเปลือกห่อหุ้มนะคะ มันมีเปลือกไอ้สีเขียวๆนี้แหละ อ่า นะคะ เขาเรียกว่าเปลือกห่อหุ้ม มันจะ ปกป้องไว้ไม่ให้เกิดอันตรายก็คือไม่ให้ สารอาหารที่อยู่ในเมล็ดนั้นโดนแมงโดนอะไรมาต่อยก็เลยมีเปลือกห่อหุ้มเมล็ด ปกป้องมันเอาไว้นะคะ นี่คือส่วนประกอบของเมล็ดที่ช่วยป้องกันอันตรายให้กับเมล็ดพืชนะคะ นั่นก็คือเรียกว่า เปลือกห่อ หุ้มเมล็ดถูกต้องค่ะ ก็คือสีเขียวๆที่อยู่ภายนอกเราเรียกเปลือกห่อหุ้ม เหมือนข้าวเปลือกก็มีเปลือกห่อหุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยปกป้องได้ก็เรียกว่าเปลือกห่อหุ้ม อ่ะ ต่อไปข้อที่เก้า เดี๋ยวคุณครูสั่งไปอ่านหน้านี้ด้วยนะ เวลานักเรียนสอบไปอ่านทบทวนหน้านี้ด้วย ต่อไปข้อที่เก้านักเรียนอ่านค่ะ
เหตุใดจึงต้อง
ต้อง
รดน้ำ
น้ำพรวนดิน
บริเวณ
รอบรอบพื
รอบรอบพื
ช
ช
ที่
ที่
ปลูก อ่ะ นักเรียนเห็นไหมเวลาเราปลูกพืชเราต้องมีการรดน้ำพรวนดิน เพื่ออะไรล่ะคะ เหตุใดต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน อ่านักเรียนดูเองข้อที่หนึ่ง เพื่อฆ่าไส้เดือน เออข้อที่สองเพื่อให้ดินอุดมสมบูรณ์ ข้อที่สาม เพื่อให้รากดูดน้ำและธาตุอาหารได้สะดวกวันนั้นครูบางยังบอกเลยว่าเราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินเวลาปลูกต้นไม้ นะคะเพราะอะไร เราเพื่อให้อะไรคะ
เพื่อให้เพื่อน้ำเพื่อให้รากดูดน้ำ และอาหารได้สะดวก
ใช่ค่ะไม่นั้นถ้าถ้ามันแน่นทุกวันเนี่ย น้ำมันก็ไหลผ่านไปสู่รากไม่ได้เพราะเราต้องพรวนอยู่เรื่อยๆและพืชมันเจริญเติบโตนะคะ เพราะรากทำหน้าที่ดูดน้ำเพราะเราต้องพรวนดินอยู่เรื่อยๆธาตุอาหารก็จะได้เป็นไงคะละลายเวลาเรารดน้ำลงไปในดินเนี่ยธาตุอาหารมันก็ละลายพอธาตุอาหารละลายรากก็จะดูด น้ำเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้ นะคะ น้ำละลายธาตุอาหารในดินนะคะพอละลายละลายเสร็จปุ๊บรากก็จะดูดธาตุอาหารนั่นแหละที่น้ำละลายนั่นแหละเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชพืชก็จะมีการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำพรวนดิน บ่อย ไม่ใช่บ่อยๆเลย เรารดน้ำวันละกี่ครั้งคะเวลาเราปลูกพืชในรดน้ำวันละกี่ครั้งลูก
สองครั้ง
สองครั้งตอนไหนกับตอนไหน
ตอนเช้า ตอนเช้ากับตอนเย็น
ใช่ค่ะสาเหตุที่เรารดตอนเช้ากับตอนเย็นเพราะอากาศมันไม่ร้อนนะคะพืชจะได้ไม่ตายนะเพราะพอรดน้ำเราก็ต้องมีการพรวนดินด้วยเพื่อให้น้ำมันไหลผ่านลงไปยังรากได้ง่ายๆนะคะธาตุอาหารก็ละลายพอธาตุอาหารละลายผสมกับน้ำรากของพืชก็จะดูดเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นทำให้พืชนั้นมีการเจริญเติบโตนะคะ ข้อสุดท้าย อันนี้เฉลยแล้วเมื่อกี้อ่ะต่อไปข้อที่สิบอ่า ข้อที่สิบนักเรียนอ่านเองเลยค่ะ
มีการดูแลพืชข้อใดเหมาะสมที่สุด
อ่าเวลาเราดูต้นพืชสมมตินักเรียนปลูกพืชสักต้นหนึ่งนักเรียนมีวิธีดูแลอย่างไรที่เหมาะสมที่สุดคะเอาอ่านทีละข้อเองเลยอ่านเลย อ่านในใจนะคะเหมือนเราสอบอ่ะ อ่าและถ้าถ้าเห็นข้อไหนที่นักเรียนคิดว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องนักเรียนเฉลยบอกคุณครูเลย
รดน้ำพรวนดินเติมปุ๋ยให้ต้นไม้สม่ำเสมอ
ถูกต้องเลยค่ะนั่นนี่คือวิธีการดูแลพืชที่เหมาะสมที่สุดนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราปลูกต้นไม้แล้วเราก็หมั่นรดน้ำหมั่นพรวนดิน พรวนดินก็บอกแล้วในดินยังมีธาตุอาหาร แต่บางครั้งดินบางที่ธาตุอาหารน้อย พอธาตุอาหารน้อยเราต้องเติมอะไรลงไปลูก
ปุ๋ย
เติมปุ๋ยลงไปและปุ๋ยวันนั้นคุณครูสอนนักเรียนบอกนักเรียนแล้วปุ๋ยมีหลายชนิดใช่ไหมคะมีปุ๋ยเคมี นะคะ ปุ๋ยเคมีก็คือปุ๋ยสำเร็จรูปที่เป็นเม็ดๆนะคะ ปุ๋ยเคมี
ผม เป็นแรงบันดาลใจ
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกใช่ค่ะ หรือปุ๋ยสด พืชสดนะคะ นักเรียนสามารถเอามาใส่ต้นไม้ได้เลยนะคะ เราดูแลอย่างสม่ำเสมอ พืชก็จะต้นเจริญเติบโตเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ปลูกแล้วตั้งไว้พอไปดูอีกทีหนึ่งยังแต่เรียวแล้ว ใบหล่นหมดแล้ว เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ดูแล เพราะเราไม่ได้ดูแล รักษามัน มันก็เลยเป็นไงล่ะคะในที่สุด ก็เหลือแต่เรียว ก็ตายแห้งเหี่ยว นะคะ นี่คือการดูแลพืชที่เหมาะสมที่สุดก็คือรดน้ำพรวนดินเติมปุ๋ยให้มันอย่างสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยทุกวันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได
ไม่ได้
้
ไม่ได
ต้องดูระยะการใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ
้
ไม่ใช่ว่าใส่ทุกวัน แต่เหมือนรดน้ำนี่เราต้องรดเป็นไงลูก รดทุกวัน
ทุกวัน
รดทุกวัน
เออรดน้ำพรวนดินสามารถทำได้ทุกวัน แต่เหมือนเราเติมปุ๋ยเนี่ย เราใส่ดูว่าเออระยะเวลาการเติมปุ๋ยเราก็ดูพอพอประมาณนะคะว่าอย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งใส่ครั้ง สองอาทิตย์ใส่ครั้ง เดือนใส่ครั้งอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ใส่ทุกวันไม่นั้นพืชก็ตายเหมือนกัน ถ้าเราใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะ ใส่เยอะก็ไม่ได้ต้องใส่พอประมาณนะคะ ต้นไม้ก็จะได้มีการเจริญเติบโต นี่คือการดูแลที่ถูกต้องไว้ข้อที่ถูกคือข้อ หนึ่งนะคะข้อที่ถูกต้อง อ่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือในเรื่องของ ในเรื่องของอะไรคะ เราสรุปในเรื่องของ ปัจจัยที่ ที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้นะคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืช ว่าเราทำยังไงพืชมีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ นั่นก็คือปัจจัยสำคัญหลักๆเลยก็คือน้ำนะคะ น้ำแสงอากาศ แล้วก็ดิน แล้วก็ปุ๋ยพวกนี้คือปัจจัยหลัก อย่าลืมนะ ไม่ใช่ว่าเราเหมือนเราใส่ปุ๋ยรดน้ำก็เหมือนกัน รดน้ำเยอะก็ไม่ได้ นะคะรดน้ำมากก็ไม่ได้ทำให้เขาบอกว่าพืชสำลักน้ำพอพืชสำลักน้ำมันก็ตายเหมือนกันว่าเราใส่พอประมาณใส่พอเหมาะคำว่าพอเหมาะก็คือพอดีพอดีนะคะอ่านี่คือการวิธีการดูแลรักษาพืชนะเพราะฉะนั้นสำหรับวิทยาศาสตร์ในบทที่หนึ่งนักเรียนเยอะมากเลยให้นักเรียนไปอ่านไปทบทวนด้วยในหน้านี้นะคะหน้าเท่าไหร่คะหน้าห้าสิบอ่านวันละเที่ยวเที่ยวก่อนนอนอ่านทุกวันเลยอ่านหน้านี้เลยอ่านตอบอ่านตอบนะคะคุณครูจะออกข้อสอบนักเรียนด้วยนักเรียนไปอ่านด้วยหน้าห้าสิบนะอ่านแล้วตอบอ่านแล้วตอบนักเรียนไม่ต้องให้แม่ช่วยทำอ่านฝึกอ่านเองแล้วก็ตอบเองโอเคไหมคะวันนี้
โอเคค่ะ
โอเคนะ โอเคค่ะอ่านักเรียนโอเคคุณครูก็โอเคเหมือนกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้นั้นคุณครูให้เรียนสรุปแล้วนะคะในเรื่องของในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตน้องนิดทำไมมันไม่มาอืมพี่หยุดแล้วมันไม่มา
กดตรงนี้ค่ะนั่นน่ะเอาตรงนี้ไหม
เมื่อกี้กำลังกดแล้วมันไม่มา
กดโอเคกดตรงนี้กดให้โดน
เห็นไหมมันไม่มาเมื่อกี้เกือบพี่ดิ้งด้วย
ว่าง
ค่ะอ่าโอเคนะคะอ่าสำหรับวันนี้น้องมีอะไรจะถามคุณครูไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณครูขอพูดหน่อยนะขอพูด
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่าทีนี้ตั้งใจฟังหน่อยค่ะคุณครูได้ยินแล้วว่าน้องไม่มีนะคะอ่าน้องฟังคุณครูนะใครที่สอบแล้วฟุกส่งข้อสอบยังธนดลฟุกไม่ส่งฟุกไม่มีคะแนนนะส่งคะแนนคณิตภวิทย์เอ้ยภาษาไทยให้คุณครูด้วยคุณครูกำลังเช็คคะแนนอยู่ตอนเนี้ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองส่งด้วยนะคุณครูสอบไปสองครั้งแล้วนะคะภาษาไทยคุณครูจะเก็บคะแนนคนเบนเทนเบนเทนก็ไม่ส่งใช่ไหมเบนเทนยังส่งยังนะคนที่ยังไม่ส่งส่งด้วย
ไม่มี คุณครู คะ ส่งแล้วครับ
ดีค่ะคนที่ส่งแล้วคุณครูรู้เดี๋ยวใครไม่ส่งครูลงไปไลน์เลยนะลงไปในไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้ใครมีอะไรจะถามคุณครูไหมคุณครูเป็นห่วงแต่นักเรียนไม่ส่งข้อสอบแค่นั้น
ลาย ไม่มีค่ะ
เออและทีนี้คุณครูฝากเมื่อเช้าคุณครูส่ง
ได้
ไอ ดี ไลน์ กลุ่มภาษาอังกฤษ ให้นักเรียน add add เข้าไปด้วยนะ add เข้าไปคุณครูก็จะสอบเพราะนั้นใช้เฉพาะการสอบเท่านั้นนะในในไลน์ไลน์ส่วนตัวของคุณครูแต่ละคนนะคะ วิ
ของ
เออ
ตัวไหนคะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ถ้าอย่างนั้นเราก็ คุณครูก็จบเลยนะดังนั้นเราแค่สอบแค่นี้อย่างเดียว วันนี้สอบแค่นี้แล้วอย่าลืมไปอ่านด้วยโอเคนะ
โอเคค่ะ
อ่านหน้าไหน
โอเคครับ
ไหนบอกคุณครูซิอ่านหน้าไหน
ห้า
ห้า
สิบกับหน้าห้าสิบเอ็ด
เออไปอ่านหน้าห้า สิบทบทวน
หน้า
และ และนึกถึงนึกถึงตอนที่เราเพาะเมล็ดถั่วด้วยดูตารางการเพาะดูลำดับการเจริญเติบโตของต้นถั่วด้วยนะคะ นักเรียนไม่ค่อยทักไม่ค่อยสังเกตเวลาตอบเลยตอบไม่ถูกนะคะสำหรับวันนี้ บายบายก่อนดีไหมคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดี
บ๊ายบาย